Smarthome พาเข้าครัวเสนอตอนคุกกี้น้องหมา อันดับแรกปั่นแครอท สอง ปั่นข้าวโอ๊ตให้ละเอียด สาม ปั่นตับไก่ สี่ ปั่นเนื้อสับ วันนี้เราเลือกใช้เครื่องบดสับของ Smarthome มีกำลังไฟฟ้าถึง สองร้อย วัตต์ แถมยังมีใบมีดสแตนเลสถึง สี่ ใบซ้อนกันแน่ทำให้ปั่นได้เร็ว นำทุกอย่างมารวมกันเลย ใส่แครอทลงไปเอาเยอะๆเลยนะนาเกอย่าลืมใส่แป้งโฮลวีตกับข้าวโอ๊ตลงไปด้วยนะ แล้วก็น้ำมันมาก่อนนิดนึงงามงามงามเติมไข่ลงไปเลยสองฟอง แล้วก็คลุกคลุกคลุกคุเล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  วันนี้เราเลือกใช้เตาอบไฟฟ้าของ Smarthome มีกำลังไฟฟ้าถึง หนึ่งพัน วัตต์ ตั้งเวลาได้ถึง หกสิบ นาที ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ องศา ใส่พิมพ์เลย เอาเข้าเตาอบงามได้นำไปอบเลย สิบ นาที สองร้อย องศา ดาดา ได้แล้วงาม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 วันนี้ได้กินขนมแล้วงามงามงามวันนี้ได้กินขนมด้วยแหละงาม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 โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นอร่อยเลย เฮ้ยกินก็ได้วะ